วันนี้พระอาจารย์ได้เข้ามาชมเครื่องสีข้าวที่นิยมมากที่สุดในขณะนี้ค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาไปลงสี เสียเวลาเดินทางไปจ้างให้เขาสี มีเครื่องสีข้าวขนาดครัวเรือนใช้ไฟบ้านได้ สีข้าวเองสบายใจกว่า แถมข้าวเปลือกที่สีไปได้ข้าวสารเต็มๆ แถมยังได้รำไปทำปุ๋ยหรือเป็นอาหารสัตว์ได้ ใครมีเครื่องก่อนได้เปรียบ ลดต้นทุนหลายๆ อย่างสีข้าวทานเอง แถมสร้างรายได้แบบไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะรับจ้างสี สีข้าวจำหน่ายขาย ก็คุ้มสุดๆค่ะ ข้าวเปลือกจะถูกร่อนทำความสะอาดถึง 2 ชั้นก่อนลงสี สีข้าวรอบเดียวนะคะ ได้ข้าวถึง 3 ชั้น 3 เกรดทันที และได้รำสามารถนำรำไปทำประโยชน์ได้อีกมากมายเลยค่ะ มาพร้อมกับระบบบดโม่บดของแห้งได้ทุกชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วงา รำข้าวคั่ว พริกนะคะสามารถบดให้ได้ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ เมื่อพระอาจารย์ต้องการให้รำละเอียดมากๆ เพื่อจะปั้นให้ปลาทาน รุ่นนี้ก็สามารถทำให้ละเอียดและปั้นเป็นอาหารสัตว์ได้ จะบดโม่ละเอียดหรือหยาบได้ตามความต้องการเลยค่ะ พระอาจารย์ถูกใจก็รับกลับทันทีเลยค่ะ โปรโมชั่นมีจำนวนจำกัดใครที่สนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ